ครับ ทำปลาแซลมอน ย่างเกลือ เกลือพร้อม แซลมอนพร้อม เร่งไฟเตรียม grill ให้เต็มที่ ว่าจะทิ้งไว้สัก2 นาที แล้วก็เดี๋ยวแซลมอนไป grill แล้วค่อยโรยเกลือ น่าจะได้ฮะท้องปลาแซลมอนนะ ท้องปลาแซลมอนย่างเกลือ โอเค พร้อมที่จะเอาไป grill ลงแล้วนะครับ ท้องปลาแซลมอนแมคโคร นะฮะพร้อมครีบ แล้วก็โรยเกลือ โอเคโรยเกลือพอสมควรครับ กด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  โอเค ผมลองคิดดูว่าน่าจะผ่านไปสักนาทีกว่าแล้ว เตรียมนะเตรียมจะพลิกอีกรอบหนึ่ง โอเคผ่านไป2 นาทีกว่าไป2 นาทีละ เราจะพลิกอีกรอบหนึ่งละ โอเค อันนี้ยังดูไม่ไหม้เท่าไหร่ keyword คือไฟร้อนสุดๆ เริ่มเห็นกลิ่นไหม้ออกมา นี่ก็ผ่านไปแล้ว4 นาที ผ่านไปแล้ว4 นาทีครับ เราจะเอาน้ำมันไหมน้ำมันก็จะมีเกลืออยู่ด้วย ตอนนี้ keyword คือไฟต้องร้อนสุดๆ ผมกำลังคิดว่าท้องฝั่งนี้ยังไม่สุก จะลองพลิกอีกครั้งหนึ่ง